นี่คือสิ่งที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ว่า เราคือผู้ออกแบบชีวิต ไม่ใช่ฟ้าลิขิต ไม่ใช่พรหมลิขิต หรือไม่ใช่ใครลิขิต เราต่างหากลิขิตชีวิตตัวเราเอง และโดยชีวิตในปัจจุบันเราขาดแคลนสิ่งใดไม่สมบูรณ์สิ่งใด ภพชาติต่อไปอย่าเป็นอย่างนี้ อย่าเป็นอย่างนี้ก็ต้องสั่งสมบุญ นี่เห็นไหมจ๊ะ สั่งสมบุญอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เมื่อเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏสร้างบารมี เรายังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ ยังไปนิพพานและที่สุดแห่งธรรมยังไม่ได้ เราก็ต้องอยู่อย่างมีความสุขสบาย ต้องท่องเที่ยวอยู่แค่สองภูมิ คือมนุษยโลกกับเทวโลก กับสุคติภูมิพอแล้ว อย่าเพิ่มภูมิที่สาม มนุษย์ แล้วก็อบาย แล้วก็สวรรค์ อย่าไปสลับเพื่อแสวงหาประสบการณ์เลย เราผ่านกันมาแล้วทั้งนั้นแหละ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ไปแค่สองภูมินั้นน่ะ สองภพภูมิคือในมนุษย์กับเทวโลก และเทวโลกก็ต้องเน้นดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ เพราะตรงนั้นเป็นที่ชุมนุมของบรมโพธิสัตว์ ผู้มีบุญบารมีอยู่ตรงนั้น โอ้เวลาเจอกันท่านคุยกันแต่เรื่องการสร้างบารมีว่าโอ้ พุทธันดรนั้นกัลป์โน้น ข้าพเจ้าได้สร้างบุญบารมีอย่างนี้อย่างนี้ ฟังแล้วมันปลื้มเนี่ย